เบิ่งอีสานแบบรอบบ้านผ่านเมืองส่งต่อเรื่องเล่าสู่พี่สู่น้อง เก็บมาเล่าเอามาฝาก ประวัติบ้านตำนานเมืองคลิปนี้ขออนุญาตหยิบยกเอาเรื่องเล่า ความเป็นมาของการสร้างบ้านแปลงเมือง ของพี่น้องทางอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย มาบอกเล่าเว้าสู่พี่น้องฟังกันครับ จากข้อมูลด้านประวัติศาสตร์สังคมเมืองด่านซ้ายได้ปรากฏเป็นหลักฐานชัดเจนหลังจากอาณาจักรโยนกได้ล่มสลายลงคือในช่วงที่พ่อขุนบางกลางหาวแล้วก็พ่อขุนผาเมือง เพิ่นได้นำพาผู้คนจากแคว้นพางค่ำ ลงมาทางด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้ ผ่านแคว้นล้านช้าง ก่อนที่สิข้ามน้ำเหืองมาขึ้นฝั่งหัวของลำห้วยน้ำมัน แล้วก็ได้เดินทางต่อมาที่ลาบลุ่มแห่งหนึ่งจึงได้พากันหยุดพัก แล้วก็ได้แบ่งผู้คนออกไปตั้งถิ่นฐาน พ่อขุนผาเมืองได้ตั้งบ้านด้านขัว ส่วนพ่อขุนบางกลางหาวเพิ่นได้พาผู้คนข้ามฟากไปพักชั่วคราวอยู่ในพื้นที่แห่งหนึ่งเพื่อหาที่พำนักที่เหมาะสม แล้วพากันไปตั้งถิ่นฐานขึ้นที่ริมฝั่งห้วยน้ำมัน เอิ่นว่า ด่านซ้าย ปัจจุบันก็คือหมู่บ้านเก่า ต่อมาได้จัดแบ่งผู้คนขึ้นไปตามลำน้ำขุดคูคลองจากฝั่งซ้ายห้วยน้ำมันขึ้นไปจดเนิน เพื่อที่สิซักน้ำเข้ามาเก็บเหตุการณ์เกษตรและก็เป็นปราการทางธรรมชาติเพื่อป้องกันการรุกรานจากศัตรู จนได้เกิดเป็นหมู่บ้าน และก็ได้พากันเอิ่นหมู่บ้านแห่งนี้ว่าบ้านค่ายคู่ ปัจจุบันก็คือบ้านหนองคู่ หรือเขตโตอำเภอด่านซ้าย เมื่อตั้งหลักแหล่งได้ระยะหนึ่ง ปรากฏว่าบ้านด่านขัว ได้ประสบกับปัญหาน้ำท่วมหลายที่หลายครั้งเมื่อยามฤดูฝนหลาก พอขุนผาเมืองเพิ่นก็จังได้พาพลพรรคย้ายไปสร้างที่ทำกินอยู่ที่เมืองลาด ในขณะที่พ่อขุนบางกลางหาวก็เกิดความคิดว่าบางย่างเป็นเมืองใหญ่มีระยะทางห่างจากบ้านค่ายคู่ไปบ่ไกลจักเท่าใด ประกอบกับผู้คนก็มีจารีตประเพณีคล้ายกันเห็นควรที่สิอพยพผู้คน มาร่วมกันอยู่ที่บางย่าง เหตุให้บ้านคู่ค่ายและก็บ้านเก่า เปรียบเสมือนเมืองหน้าด่าน ต่อมาเมื่อมีกำลังพลและก็ความพร้อมมากพอที่สินำพากันขับไล่พวกขอมออกจากพื้นที่ได้ จึงได้มีใบบอกแจ้งไปยังพ่อขุนผาเมืองที่เมืองราชให้นำกำลังขึ้นมาซอย จนในที่สุดก็ได้สถาปนาเป็นเจ้าปกครองสุโขทัยเมื่อช่วงปีพ.ศ. หนึ่งพันแปดร้อยทรงพระนามว่าพ่อขุนศรีอินทราชิต จังใดก็ตามในช่วงนั้นสมัยนั้น ด่านซ้ายก็ยังบ่ได้ยกโตขึ้นเป็นเมือง กระทั่งสมเด็จพระมหาจักรพรรดิกษัตริย์แห่งอาณาจักรกรุงศรีอยุธยา และข้าพเจ้าชัยเชษฐาธิราชแห่งอาณาจักรล้านช้าง เพิ่นได้พร้อมใจกันสร้างพระธาตุศรีสองรักขึ้น ในช่วงปีพ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยสาม ถึงปีพ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยหก ที่เนินสูง ตรงฝั่งตะเวนตกของลำน้ำมันซึ่งอยู่ฝั่งซ้ายของลำน้ำ พัฒนาการของเมืองด่านซ้ายจึงเผยเป็นภาพชัดเจนในสายตาของคนในวัฒนธรรมลุ่มน้ำมันที่เห็นได้จากการเล่าและกะตำนานต่างๆที่ยังอยู่ในความทรงจำของคนด่านซ้าย บ่ว่าสิเป็นตำนานการสร้างพระธาตุศรีสองลักและกะความเชื่อเรื่องเจ้าพ่อกวน นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องเล่าของชุมชนในลุ่มน้ำมันที่สัมพันธ์อย่างแนบแน่นกันอีกบ่ว่าสิเป็น เรื่องเล่าของบ้านเก่าบ้านหน้าหอบ้านหน้าเวียงและก็บ้านด่านซ้าย นั่นก็คือชาวท้องถิ่นในลุ่มน้ำมันเชื่อว่าบรรพบุรุษของพวกตนเป็นคนลาวที่อพยพมาจากทางหลวงพระบางสิด้วยเหตุผลกลใดก็บ่อาจทราบได้แน่ชัด แต่ว่าผ่านมาหลายร้อยปีแล้ว โดยใช้เส้นทางตามลำน้ำโขงลัดเลาะผ่านเข้าสู่ลำน้ำเหืองก่อนวกเข้ามาสู่ลำน้ำมัน กระทั่ง ได้ดันด้นเดินทางมาพบมาพ้อพื้นที่ราบกว้างระหว่างหุบเขา จึงได้ตั้งหมู่บ้านขึ้นพร้อมกับตั้งชื่อว่าบ้านด่านซ้าย ตามสภาพที่ตั้งหมู่บ้านที่อยู่ในหุบเขา แล้วก็ได้ตั้งอยู่ริมฝั่งซ้ายของลำน้ำมัน เมื่อสร้างหลักปักฐานจังขยายที่ทำกินเข้าสู่ด้านเหนือของลำน้ำมันในระยะทางที่บ่ไกลกันจักเท่าใด จนมาสร้างเป็นหมู่บ้านใหม่ขึ้นอีกหม่องหนึ่งแล้วก็ตั้งชื่อว่าบ้านนาเหาะ เหตุที่เอิ้นว่าบ้านนาเหาะ ชาวบ้านได้เว้าได้เล่าขานว่า มาจากชื่อของท้าวเหาะหานาง ซึ่งเป็นผู้นำคนหนึ่งในกลุ่มบรรพบุรุษของพวกตน ต่อมาบริเวณดังกล่าวก็ได้กลายเป็นที่ตั้งหอโรงของพระแก้วอาสา ท้าวกองแสงผู้นำชุมชนระดับเจ้าเมืองในเวลาต่อมา ปัจจุบันนี้ก็ได้มีการรื้อฟื้นความสำคัญของผู้นำชุมชนท้องถิ่นโดยมีการสร้างเป็นพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นขึ้นที่วัดศรีภูมิ และก็พอเป็นที่ตั้งของหอโรงของผู้นำชุมชน ชาวบ้านจึงพากันเอิ้นชื่อหมู่บ้านว่า บ้านหอโรง ก่อนที่สิเติมคำว่าหน้าไว้ข้างหน้าเพราะว่ามีหน้าอยู่ใกล้หมู่บ้าน ต่อมาชาวบ้านจึงได้ตัดคำว่าโรงออกเหลือแต่หน้าหอแล้วก็ได้พากันเอิ้นบ้านหน้าหอมาจนถึงทุกมื้อนี้ หลังจากนั้นก็มีการขยับขยายที่ทำกินอีกเทื่อหนึ่ง โดยได้เดินทางขึ้นมาทางด้านทิศเหนือตามลำน้ำมันเพื่อมาตั้งหมู่บ้านใหม่ขึ้นอีกบ้านหนึ่งนั่นก็คือบ้านนาเวียงและก็หนองคู่โดยเฉพาะบริเวณที่ตั้งบ้านหนองคู่สิมีพื้นที่เป็นที่ราบแคบๆและก็ยาวขนานไปตามริมน้ำมันภายในหมู่บ้านมีหนองน้ำกักเก็บน้ำไว้ใช้ตลอดปี ชาวบ้านเชื่อว่าน่าสิเป็นการขุดเป็นคูขึ้นมาหรือบ่สั่นก็อาจสิเป็นเส้นทางน้ำมันเก่า ต่อมาสายน้ำได้เปลี่ยนเส้นทาง พื้นที่ดังกล่าวจึงกลายเป็นหนองคู่ มีน้ำขังตลอดปี เหตุให้ชาวบ้านบางคนเอิ้นหนองน้ำนี่ว่าหนองมันหลง เมื่อตั้งถิ่นฐานได้ระยะหนึ่งจึงได้เปลี่ยนชื่อหมู่บ้าน เป็นบ้านด่านซ้าย แล้วก็ได้ใส่เอิ้นกันจนติดปากมาจนถึงปัจจุบัน แต่ว่าการเปลี่ยนชื่อด้วยเหตุผลกลใดกะบ่ได้ปรากฏหลักฐานหรือเรื่องเล่าความเป็นมาของชื่อ ส่วนบ้านด่านซ้ายเดิมที่ตั้งอยู่บ้านหน้าหอปัจจุบัน ก็ได้เปลี่ยนชื่อเป็นบ้านด่านซ้ายเก่า โดนๆเข้าชาวบ้านเห็นว่าชื่อมีคำอื่นที่ยาวเกินไปจึงได้เอิ้นสั้นๆว่าบ้านเก่า ซึ่งก็หมายถึงหมู่บ้านอันเป็นที่ตั้งของบรรพบุรุษคนด่านซ้ายที่ได้อพยพมาจากทางเมืองหลวงพระบางตั้งแต่ในอดีตโดยได้มาตั้งถิ่นฐานอยู่หม่องนี้เป็นหม่องแรก ก่อนที่สิย้ายมาอยู่ในเขตอำเภอด่านซ้ายในปัจจุบัน จนกระทั่งต้นสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ก็ได้มีการประกาศใส่พระราชบัญญัติการปกครองท้องที่รศหนึ่งร้อยสิบหกหรือว่าช่วงปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบได้มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองเดิมมาเป็นระบบเทศาภิบาล แบ่งท้องที่ออกเป็นมณฑลเป็นเมืองเป็นอำเภอเป็นตำบลเป็นหมู่บ้านเมืองด่านซ้ายจึงเปลี่ยนฐานะมาเป็นอำเภอด่านซ้าย ในพระราชบัญญัติปกครองท้องถิ่นดังกล่าวด่านซ้ายในช่วงนั้นสมัยนั้นขึ้นอยู่กับมณฑลพิษณุโลก หลังจากนั้นด่านซ้ายจึงได้ถือโอนย้ายให้ไปอยู่ในเขตปกครองของจังหวัดเลย เมื่อช่วงปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบ ตามประกาศของกระทรวงมหาดไทย ลงวันที่สี่มกราคมปีพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยห้าสิบ ทั้งนี้ก็ยังมีปรากฏหลักฐานการเปลี่ยนแปลง ด้านการปกครองที่เกี่ยวข้องกับอำเภอด่านซ้ายไว้ว่า เมื่อวันที่สิบสามสิงหาคมปีพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยสี่สิบแปดได้โอนพื้นที่อำเภอด่านซ้ายของเมืองพิษณุโลก มณฑลพิษณุโลกมาขึ้นกับเมืองลมสัก วันที่ยี่สิบสามมกราคมปีพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ได้ยุบตำบลน้ำท่วม แล้วก็แบ่งพื้นที่หมู่บ้าน ไปร่วมกับตำบลด่านซ้ายตำบลหน้าหอและก็ตำบลหนองผือ วันที่ยี่สิบสี่พฤษภาคมปีพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ได้ตั้งตำบลป่าบาแยกออกมาจากตำบลหนองบัว วันที่สิบห้าตุลาคมปีพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ได้จัดตั้งสุขาภิบาลด่านซ้ายขึ้น ใน ท้องที่บางส่วนของตำบลด่านซ้าย วันที่ยี่สิบห้ามิถุนายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ได้โอนพื้นที่ตำบลทาสาลาอำเภอเมืองเลยให้ไปขึ้นกับอำเภอด่านซ้าย วันที่สิบห้าตุลาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ได้แยกพื้นที่ตำบลหนองบัวตำบลพ้นสูงตำบลป่าบา และก็ตำบลทาสาลาอำเภอด่านซ้าย มาตั้งเป็นกิ่งอำเภอภูเรือ ให้ขึ้นกับอำเภอด่านซ้าย วันที่สามมีนาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสิบสาม ได้มีการแยกพื้นที่ตำบลหน้าแหว ตำบลหน้าพึ่ง อำเภอด่านซ้าย มาตั้งเป็นกิ่งอำเภอหน้าแหว ให้ขึ้นกับอำเภอด่านซ้าย วันที่สิบห้ากันยายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสิบสาม ได้มีการตั้งตำบลหน้าหอขึ้น ซึ่งแยกออกมาจากตำบลด่านซ้าย แล้วก็ตั้งตำบลร่องจิกซึ่งแยกออกมาจากตำบลพ้นสูง แล้วก็ตั้งตำบลแสงผ้าขึ้น แยกออกมาจากตำบลหน้าแหว วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ ได้โอนพื้นที่ตำบลพ้นสูง กิ่งอำเภอภูเรือ อำเภอด่านซ้าย ให้กลับมาขึ้นกับอำเภอด่านซ้ายอีกเทื่อหนึ่ง วันที่ หก มิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า ได้มีประกาศของคณะปฏิวัติฉบับที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ให้โอนพื้นที่ตำบลลาดคาง อำเภอทาลีไปขึ้นกับกิ่งอำเภอภูเรือ ในเขตปกครองของอำเภอด่านซ้าย วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ได้มีการยกฐานะกิ่งอำเภอภูเรือ อำเภอด่านซ้าย ขึ้นเป็นอำเภอภูเรือโดยสมบูรณ์ วันที่ สามสิบ เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ได้มีการตั้งตำบลโคกงามขึ้น ซึ่งแยกออกมาจากตำบลพ้นสูง แล้วก็ตั้งตำบลปากหมัน ซึ่งแยกออกมาจากตำบลนาดี วันที่ แปด กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า ได้ยกฐานะกิ่งอำเภอนาแหว อำเภอด่านซ้าย ขึ้นเป็นอำเภอนาแหวโดยสมบูรณ์ วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ได้ยกฐานะจากสุขาภิบาลด่านซ้าย เป็นเทศบาลตำบลด่านซ้าย อำเภอด่านซ้ายตั้งอยู่ทางด้านทิศตะวันตกของตัวจังหวัดเลย มีอาณาเขตติดต่อกับพื้นที่ใกล้เคียง คือด้านทิศเหนือ ติดกับแขวงไชยบุรี ฝากฝั่งประเทศลาวพุ่นล่ะครับ ฝั่งด้านทิศตะวันออกติดกับอำเภอภูเรือ อำเภอวังสะพุง และกับพื้นที่อำเภอภูหลวง ฝั่งด้านทิศใต้ติดกับเขตอำเภอลมเก่า อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ และกับเขตของอำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลก ฝั่งด้านทิศตะวันตกติดกับพื้นที่เขตอำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลก และกับพื้นที่ของอำเภอนาแหว ด้านซ้ายแบ่งเขตการปกครองย่อยออกเป็นสิบตำบล มีเก้าสิบเก้าหมู่บ้านครับ ซึ่งก็ได้แก่ตำบลด่านซ้าย มีอยู่นำกันสิบห้าหมู่บ้าน ตำบลปากหมัน มีอยู่เจ็ดหมู่บ้าน ตำบลนาดี มีอยู่เก้าหมู่บ้าน ตำบลโคกงาม มีอยู่เจ็ดหมู่บ้าน ตำบลพ้นสูง มีอยู่เก้าหมู่บ้าน ตำบลอีปุ่ม มีอยู่สิบสามหมู่บ้าน ตำบลกกสะท้อน มีอยู่สิบสองหมู่บ้าน ตำบลโปง มีอยู่สิบเอ็ดหมู่บ้าน ตำบลวังเง้า มีอยู่เจ็ดหมู่บ้าน ตำบลหน้าหอ มีอยู่เก้าหมู่บ้าน และกะอีกสิ่งหนึ่งนั่นก็คือ ปูชนียสถานสำคัญคู่บ้านคู่เมืองคือวัดพระธาตุศรีสองหลักครับพี่น้อง พระธาตุศรีสองหลักก็ได้สร้างขึ้นในช่วงแผ่นดินของสมเด็จพระมหาจักรพรรดิผู้ครอบครองกรุงศรีอยุธยาแห่งอาณาจักรสยามในยุคนั้นสมัยนั้น และก็เป็นช่วงสมัยของพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชผู้ครองกรุงศรีสัตนาคณหุตเวียงจันทน์แห่งอาณาจักรล้านช้าง ทั้งนี้เพื่อเป็นสักขีพยานในการทำสัญญาทางพระราชไมตรีและก็เป็นด่านกั้นเขตของสองพระนครในสมัยนั้น เนื่องจากในระหว่างที่กษัตริย์ทั้งสองพระองค์ครองราชสมบัติ ตรงกับสมัยที่พม่าเรื่องอำนาจ ด้วยที่ว่าพม่า มีกษัตริย์ที่เข้มแข็งในการสงครามการปกครอง ยุคนั้นสมัยนั้นคือพระเจ้าตะเบงชเวตีและกะพระเจ้าบุเล่งน้องมีการยกทัพมารุกรานกรุงศรีอยุธยาและกะกรุงศรีสัตนคณหุตหลายครั้งหลายคราว สมเด็จพระมหาจักรพรรดิกับพระเจ้าชัยเชษฐาธิราช จึงได้ทำไมตรีต่อกัน เพื่อร่วมกันต่อสู้ต่อต้านกับพม่า และก็เพื่อเป็นที่ระลึกในการทำไมตรีครั้งนี้ ก็ได้ทรงร่วมกันสร้างพระเจดีย์ขึ้นเป็นสักขีพยาน จึงได้ชื่อว่าพระธาตุศรีสองรัก ตามตำนานกล่าวไว้ว่าได้สร้างขึ้น อยู่ที่กึ่งกลางระหว่างแม่น้ำโขงกับแม่น้ำน่าน บนเนินโคกไม้ติดกัน ได้เริ่มสร้างตั้งแต่ช่วงปีพ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยสาม และก็สำเร็จเสร็จสิ้นลงเมื่อช่วงปีพ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยหก จากนั้นก็ได้ทำพิธีเฉลิมฉลองสมโภชขึ้นในช่วงวันพฤหัสบดีขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก การสร้างพระธาตุศรีสองรักนับเป็นสักขีพยาน ในความรักใคร่กลมเกลียวของชนชาติเผ่าลาวในดินแดนล้านช้างสมัยนั้นมาตั้งแต่โบราณได้เป็นอย่างดีแล้วกับพระธาตุศรีสองลักนี่ประชาชนในท้องที่จังหวัดเลยและก็จังหวัดใกล้เคียงก็ยังให้ความเคารพความศรัทธานับถือเป็นปูชนียสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ในช่วงวันเพ็ญเดือนหกของทุกปีก็สิมีการทำพิธีสมโภชนมัสการพระเจดีย์ทุกๆปีจนถือเป็นประเพณีตลอดมาจนทุกมื้อนี้ นอกจากสิเป็นปูชนียสถานที่สำคัญของอำเภอด่านซ้ายแล้ว ก็ยังเป็นปูชนียสถานที่สำคัญที่สุดของจังหวัดเลย พระธาตุศรีสองหลักก็ตั้งอยู่ที่เลขที่หกสิบแปดบ้านหัวนายุ่งหมู่ที่สิบสี่ตำบลด่านซ้ายอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย ซึ่งเป็นวัดที่สังกัดในคณะสงฆ์มหานิกายครับ อันนี้คือ เรื่องราวความเป็นมา ของการสร้างบ้านแปลงเมืองของพี่น้องทั้งอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย ใบบุญได้หยิบยกมาบอกเล่าเว้าสู่พี่น้องฟังเป็นเกร็ดสละทางด้านประวัติศาสตร์หรือว่าประวัติบ้านตำนานเมืองข้อมูลบางส่วนก็อาจสิมีขาดตกหกหายแน่นะครับพี่น้อง อาจสิบ่สมบูรณ์จักเท่าใดหรือว่าอาจสิมีขาดเคลื่อนทางนี้พี่น้องผู้เป็นเจ้าของพื้นถิ่นพื้นที่ได้เข้ามารับเบิ่งรับชมหากว่ามีส่วนหนึ่งส่วนใดที่ขาดตกหกหายหรือว่าบกพร่องขาดเคลื่อนพี่น้องก็คอมเมนต์เข้ามาไว้นะครับเพื่อผู้สนใจใคร่ฮู้เพิ่นสิได้ฮู้ข้อมูลที่สมบูรณ์ไปนำกัน ได้หยิบยกมาบอกมาเล่ามาเว้าสู่พี่น้องฟังแล้วกะสิได้อำลาพาจากฝากพี่ฝากน้องซอยไลค์ซอยแชร์กดติดตามเป็นแรงอกแรงใจในการบันทึกเรื่องราวประวัติบ้านตำนานเมืองไว้ใน YouTube พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าโชคดีมีสุขทุกท่านครับ